สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ชมรมศิษย์สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตรการบริหารภาครัฐ และกฎหมายมหาชนรุ่นที่ 10 ค่ะ ร่วมบริจาคเงิน 242,000 บาท ให้สถาบันธัญรักษ์ร่วมใจสู้โควิดด้วยกันค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2564 ที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด แห่งชาติบรมราชชนนีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ประธานรุ่นชมรมศิษย์สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตรการบริหารภาครัฐ และกฎหมายมหาชนรุ่นที่ 10 และนายอุทัยทัพอาสาที่ปรึกษารุ่น เป็นตัวแทนมอบเงินบริจาคจำนวน 242,000 บาท ให้แก่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี ร่วมใจสู้โควิดด้วยกัน โดยมีนายแพทย์สรายุทธบุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีเป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้ทางชมรมศิษย์สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตรการบริหารภาครัฐ และกฎหมายมหาชนรุ่นที่ 10 ได้ร่วมบริจาคเงิน 242,000 บาท ให้แก่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี ร่วมใจสู้โควิดไปด้วยกัน เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการต่อสู้กับโรคโควิด -19 ให้บุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ในการควบคุมและป้องกัน พร้อมทั้งดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ